โอเคครับผมก็อยู่กับช่อง PHACHSER นะ อุ้ยอาโตะไม่เกี่ยว โดนรุ่นใหญ่หาเรื่องรอบสอง ฮัลโหลพี่พัด พี่พัดได้ยินเปล่า เนี่ยดู ก็โดนรุ่นใหญ่หาเรื่องนะ ดูดิ คนชื่อไวเลดอะไวเลดไวไฟอะไรอย่างเงี้ยพี่พัดดูดิผมโดนหาเรื่องตามที่ผมบอกเลย ที่ผมทักมาเรื่องนี้แหละพี่ เออ
เอ้ยนี่
ฮัลโหลพี่พัดเล่นบนไหนเนี่ย
ในคอมไง
หายแล้ว โอ้โห รุ่นใหญ่มันเล่นอย่างนี้เหรอ
ไปเละ
โอ้โหรุ่นใหญ่ คือที่ผมโดนหาเรื่องไม่ใช่อะไรนะ คือผมตอนแรกใช่ไหม
คือแบบ
ไวเลดอะเขาเป็นคนในแคนเก่านะ แล้วผมไป เขาถามว่ารู้จักจำผมได้ไหมจำไวเลดได้ไหมผมบอกจำไม่ได้คือใคร แล้วก็ถามเขาก็ด่าผมว่าไอ้ควายกระบือไทยจำไม่ได้จริงๆเหรอ
พวกแบบ
สมองมึงเบลอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
คือผมก็เลยด่ากลับไปเขาบอกว่าเอ้ยมึงปากดียังวะผมเลยท้ามัน1-1เลยเอ้ย2-2
ทำเป็นผู้ไม่เจริญอ่ะ
ใช่ใช่พวกไม่เจริญ
แย่พวกเนี้ย เวเลสอยู่ซ้าย
อ้อมอ้อมอ้อมแม่งดี
พวกนี้มันทำเป็นผู้ไม่เจริญ อ๋อ เรือสแนปด้วย
โอ้ยโคตรเวอร์เลย ดูรุ่นใหญ่มาเล่นกันดิพี่ เอ้ยเกินไปเป้ารุ่นใหญ่มันต้อง act ขนาดนี้เลยเหรอ ชนะได้ก็แบบ ต้องเก่งอ่ะต้องเก่งผมต้องเก่งกว่าผมเยอะอะ แล้วก็มีส่วนที่ผมอ่อนให้นะคนดูไม่ใช่ผมคนที่แพ้อะไรอย่างเงี้ย เวอร์จัด
เอาไว้เล่นดิไอพีหัวแตกแล้วเอ้ย ไม่แตกหรอกแต่แค่
เฮ้ยเกือบโดนนะ
ติดบาดเจ็บสาหัส
เฮ้ยไวเลสมันจู้ทำไมอ่ะ มันกลัว หัวแตก
สวยครับ อุ้ยโอ้อะตัวขอโทษ สอรี่
ดูดิเอาแอคใส่ <laughs> ดูดิได้แค่นี้เหรอรุ่นใหญ่
น่าสงสารจังเลย
พี่ว่าเขาเก่งไหม พี่ว่าเขาเก่งปะ
อะไร
เฉยๆนะผมว่าพี่ว่าปะ
ไม่หรอก เอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ก็ไม่เจ็บตัว
เสียงอะไรแปลกๆคือรุ่นใหญ่มันขับไปนะพี่คือเขาไม่เห็นผมเป็นน้องเลยเหรอพี่ไวรัสอ่ะเอ้ยพี่ไวเลสอ่ะ
ทำไมไม่อัดคลิปแล้วก็เปิดไมค์ตอน
ฮะ
ไอโฟนมันทำได้นะ
โอ้หัวแตก พี่บีหัวแตกแล้ว
แล้วแต่งเลย เฮ้ยมันสวยมันหอนอ่ะ
แอคเลย ฮ่าไม่ได้เก่งอะไรหรอก
ตอนนี้ได้อัดอยู่ปะ
อัดพี่อัดประจานรุ่นใหญ่อะ
ไม่
พวกพิกเซล ไวรัส EXE อ่ะไปเดี๋ยวผมให้ถ้าผมรู้ช่องพวกเขานะผมจะเอาลิงก์ช่องไปแปะไว้แล้วไปถล่มเลยละกัน
ได้ยินเสียงพูดด้วยนี่
ฮะ
ได้ยินเสียงพูดไหมนี่
ฮ่า ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่พัดนะเพราะผมเปิดไมค์อัดคลิปอะแล้วก็เปิดไมค์ใน Free Fire
ยังไม่ได้เปิดไมค์อ่ะ
ข้างหลังเข้าแน่นอน
เฮ้ย ผิดเล่นกูเลย นะครับต้องมีผิดว่า
นั่งตั้งไม่ติดเลย ตายเว้ย ตึงตึงตึง
โอ้โหดู แม่ว่า
ตึงพี่ชาย โอ้ยบัก
เรื่องไหนอ่ะ
พี่ชายผมบัก
แล้วเสื้อ
พี่ชายยิงไงวะให้หน่อย สวย
ยังไง
เป็นกระบาล ดูดิแอคเลย กระบาลแยกโอ้ไม่ได้เก่ง
โอ้
ดูเอาคนดู พวกรุ่นใหญ่มาเล่นกันอย่างนี้หรอเล่นกันกากอะ
เอาปืน
ดูซิว่าผมจะชนะรุ่นใหญ่หรือเปล่า พี่พาผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่นะ แต่รุ่นใหญ่ก็เล่นเวอร์อยู่นะ ไอไวเลสไวไฟตามแบบตลาดแบบโรงเกลืออะไรอย่างเงี้ย สแนปแม่ง ร่วงหนึ่ง
ดีมาก เกี่ยวอะไรเนี่ย
พี่ผมจะตาย โอ้โหอัดตัว ฝากความหวังพี่ชาย
พี่แพ้
ดูดิดูเล่นรุ่นใหญ่ตอนแรก นึกว่าจะยิงหัวเล่นตัว ยิงเก่งอะไรดูดิยิงตัวยิงหัวยิงตัว ดีใจจังเลย ดีใจด้วย สู้ๆพี่พัดดูดิดูนะ cover ประจำปี สู้ๆพี่พัดพี่ต้องทำได้ อุ้ยบิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลัง บิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังโอ้ยโป้ง เฮ้ย โป้ง โป้งโอ้ย ตึงท่านผู้ชมอุ้ยแอคด้วย ต้องแอคกลับ พวกนี้น่าจะแบบ ชนะไปก็ส่องไฟเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าความหมายอะไรก็พูดไปเถอะ แต่จริงๆนะผมก็พอจะได้นะสองตัวผมให้มัดรวมกันมาก็ยังสู้ผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะแต่ทำไมไม่มัน
ไม่เป็นไรไม่รู้พี่ iPhone ช่วงเนี้ยของผมนะของผมเป็นไรไม่รู้
ไม่หันไปไหน
โอ้ยเขาเอาตัวผมอย่างเดียวเลย
มาตรง ที่ยิงหัวไปกัน
เกือบแล้ว
นี่ไงระยะ
แลกกันไป เดี๋ยวผมเอ้ยอัดตัว ดูดิผมกำลังเอ๋อเลยเมื่อกี้เอ๋อจริง เอ้ยแอคเฉย ดูดิเขาแอคใส่ด้วย ผมหันหน้าหนีเขายังจะแอคใส่ แตก เฮ้ย พี่เขาชุบ มาชุบ ชุบนะ ก็ถือว่า ยังพอมีแบบ อะไรนะความซื่อสัตย์สุจริตอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะผม ไม่สามารถใช้ไมค์สองอันได้มันแบบเสียงมันกระตุกกระตักแบบ โอ้ลิ้นพันพูดไม่ถูกต้องหาพี่พัดเอาเขาไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ แต่ผมบอกเลยสองคนเนี้ยให้มัดรวมกันมา ผมไม่แตก เฮ้ยทัน
อุ้ย พิกเซลเข้าหลังเด้อ
โอ้โห ดูอัดตัว
ต่างหาก ครับ
ดูดิ
อ้าว
อัดตัวยังแอค
ดูทำเด้อ คือแบบ
ใช่พี่เห็นปะ
เกินไป
เนี่ย ดูดิพี่พีเขาไม่มีความเป็นพี่เป็นน้องอะไรกับผมแล้วหรอพิกเซลปาโต
ทำตัวเป็นผู้ไม่เจริญเนี่ย มันสนุกหรอ เป็นว่างั้นปะทำตัวเป็นผู้ไม่เจริญ
ฮะ ใช่ใช่พี่เราต้องปล่อยเขาใช่ไหม
มันไม่หนุกไง
เราต้องหยุดเขาให้ได้นะพี่เพราะ เดี๋ยวเขาไปทำอย่างนี้ใส่อย่างนี้กับคนอื่นอีกกับพี่ คือมันทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันเกิด เฮ้ยเข้ามัวเลย เขารอผมปะวะ เดี๋ยวฟังเลยครับแกนครับครับเอ้ย
ไป เปิดแกเลย
เวอร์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  ออกมาดิชอบไปกดโดนไอวอลตลอดเลย
โดนหัวเม็ด ตัวยัดเลยครับ
พี่ชาย โอ้อัดตัวไม่ปั๊มยา คือเขาอยากให้ผมยิงตัวแล้วเอามาอ้างอย่างนี้นะเอาจริงๆ ผมว่าดูทรง50-50ว่าเราจะชนะเลยเราจะแพ้ มาดิมาตอนนี้เอาจริงละ จะเจ็บไวรัสคนแรกเลยเอ้ยไวเลส
อุ้ย
เฮ้ย พี่พัดสู้ๆพี่คือไม่อกี้เดินมั่วแล้วมันเข้าหัวเฉยมัน ไม่ได้เก่งนะไม่ได้ระยะจูบเลยมันยิงมั่วมันกดขา
อุ้ย ฝั่งนี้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 
แล้วพี่แล้ว โอ้โหแล้วเขามาเล่น
อุ้ย
ดูเล่นดิ
มรการตรงนู้นลืมดูดิ
เข้าหน้าหลังเลย
โอ้สองนัด
ใจเย็น ไม่ดี
อยากเล่นอีกอ่ะ ไม่ได้ โอ้หมดหลอด
เฮ้ยพี่มันไม่เขาไม่ล้ม
เรียบร้อย
เขาไม่ล้มเต็มหัวเลย ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะ ก็ฝากถึงพวก รุ่นใหญ่แล้วมารังแกยังอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากให้คิดละกันครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเอาจริงๆ อ่ะเฮ้ย ฮัลโหลครับมีอะไร ฮัลโหลมีอะไร
เอา คือน้องครับ
อะไรครับ
น้องมีปัญญาเล่นได้เท่านี้หรอ
ฮะ อะไรอะไรอัดตัวผมอีก
เอา เอาน้องอะไรอะไรครับไม่มีตัว
เอาก็พี่อัดตัวผมทำไมเล่าพี่ยังเล่นกับมือไทยสาขาวเราพูอยู่เลย
ใส่ ใช่คือ ดูตาได้ใส่แว่นอยู่มองไม่เห็นว่าเปล่าน้องเฮ้ย
อะไรอะไรพี่อย่าอ้างอะไรพี่จะอ้างอะไรอีก
อะไรครับก็จะดูสกอร์
คือเมื่อกี้ผมยิงหัวพี่เต็มเต็มมาพี่ไม่น็อกอะประมาณ5-6 ตัว
โบ๊ะเปล่าเฮ้ย หัวอะไรอะหัวเข่า
หัวเข่าอะไรพี่เนี่ยให้พี่พาเขาเป็นพยานเลยพี่ผมเนี่ย
ตุ้ม ปัญญาอะไรหรอ
คือเรียกไก่เอ้าแล้วพี่มีปัญหาพี่มีปัญหาอะไรเปล่า จะเอากับผมอีกตัวเปล่า
ไม่มีปัญหาก็จะได้พอจะได้หมดนะครับเอา
เอาไก่มาโอ้พี่พัดดูดิพี่พัดดู
ก็แพ้เลยชนะ ไม่แพ้ก็ชนะ
แค่เดียวกันนะมาด่ากันนะพี่ดูเอา
อะไร
ไม่พอใจก็ออกแขนครับ
เอาดูดิเออคือ
ไม่พอใจก็ออกแขนกดออกแขนไปเลยกดออกแขนไป
เข้าใจแหละพี่เข้าใจก็ดูทำตัว
แค่นั้น
ก็ไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่นะพี่ถามจริง
ไม่คือถ้ายิงหัวพี่ได้สักเจ็ดหัวก็พอแล้วเข้าแขนได้
อ้าวผมยิงไป 6 หัวทั้งหมดอะ
อ๋อเล่นหัวเดินเหลือไว้ทำไมหรอ ยิงไม่ได้หรอ
โอ้พี่ โอ้พี่ยังไม่ได้เก่งอะไรครึ่งอะไรกับผมเลยนะคือพี่แบบออกมาพี่ก็ตายแล้วนะ
อ๋อคืออะไรหรอ
โอ้พี่จะมาถามอะไรหรอคือพี่ออกมาผมไม่ได้สแนปนะผมยืนโล่งๆพี่ก็บือตายเองอะ
ติดยาหรือเปล่า
โอ้พี่อย่าอ้างเลย
ก่อนมาเล่นเกมมันติดยาไหม
ก็มาดิก็มาดิก็มา
เฮ้ยบอกเฮ้ยไม่งานวัดหรือเปล่า
ก็พี่รอดูคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะเอาไปถล่มพิกเซลด้วย
ทำไมดิก็มาดิก็กลัวหรอ
โหดูทำตัว ได้ดูพิกเซล75อ่ะเปล่าแค่นี้รับไก่ด้วยหรอป๊อกป๊อกป๊อก
อยาก อยากอยากดูอยากดูคลิปอยากดูคลิปอยากดูคลิปแบบเด็กติดยามาแบบมายิงอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิ เด็กติดยาอะไรครับอย่าใบเบอ
อะ ใบเบิร์ดเลยครับน้องก็เป้าติดยามาเล่นเกมอ่ะ
ได้ ก็ทุกคนก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับก็จะมี
ฝากคลิปเด็กเอ๋อด้วยนะครับแค่นั้นแหละ
พิกเซลเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ช่องไปถล่มนะครับแล้วก็ไวรัส EXE ให้ไปถล่มอีกช่องนะครับถล่มเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ถล่มมาก็ถล่มนะครับไม่
ก็รอดูเลยละกัน
ก็ถล่มไม่ได้หรอกเพราะว่าฝีมือทั้งนั้น
ก็พี่ไม่ได้เก่งอ่ะผมถือว่าผมอ่อนให้นะ
อะจริงหรือเปล่า
ก็ไปแล้วละกันไม่อยากคุยกับไก่
ไปไหนก็ไปเฮ้ย